สวัสดีครับเชียงรายขายที่ดินเฟเสนอที่ดิน2ไร่เศษราคาไร่ละ 500,000 นะครับ อยู่เข้าทางรีสอร์ทจันดอยสวยนะครับ อำเภอแม่จันจังหวัด เชียงราย ตำบลป่าซางนะครับห่างจากถนนประมาณ ถนน ตัวทางหลวงประมาณสัก300กว่าเมตรนะ ตอนนี้อะไรเข้าไปเป็นทางลูกรังนิดนึงนะครับมีไฟฟ้า3 เฟสเนาะ อันนี้พื้นที่ด้านข้างนะครับ เขาจะทำอะไรเนี่ย สองสาม ครับนี่ครับจะเป็นเนิน นี่ไฟฟ้าเมื่อก่อนจะมีไฟฟ้าเนี่ยจริงเขาดึงไฟฟ้ามาแล้วนี่ว่า กรมพัฒนาที่ดินชนบทแหล่งน้ำขนาดเล็ก ซึ่งมัน 2,600 บาทเมตร มีพื้นที่ด้านข้างนะครับ จะขึ้นเนินแล้วนะครับ นี่มองเห็นวิวนะครับชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวตามรถคันหน้าไปนะครับ เนี่ยแปลงจะอยู่ขวามือนี้นะครับ เลี้ยวเข้าไปอีกนะครับ
ก้อยเนี่ยแบ่งเป็นถนนปุ้น
อ๋อของกูกอยก็นี่
เจ้า นี่ของก้อย
อ๋อแปลงนี้กันนี่
มาถึงแปลงไร่ละ500,000นะครับ2 ไร่เศษนะครับ
ปุ้นกับถนนนี่ลูกค้าลงไปมันจะมีซอยไง ซอย
ไร่ละ500,000ด่ะ
ลงไปลุ่ม
500,000เนาะ
เจ้า
อ่ะป่าถมชัวร์หน่อยแล้ว
แล้วเขาที่จริงเขา ขายกัน
อืม
เยอะ
อ่ะไร่500,000นะราคาพิเศษ
อ๋อ
แต่ว่า
แนวถึงไหนเดินรอบแนวดูนะฮะ
ขาย นี่นกอะไรไม่รู้อ่ะสงสัยนกสอง
นกอันนั้นครับ
นกเป็นอย่างนี้
อาจารย์อันเดินนี่ให้คำพอเดินให้คำอ่ะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเขาเป็นพอ
อ๋อเจ้า
อ่าฮะ
ได้เลยได้เลย
แนวเขตครับ
แนวเขตถึงไหนครับ
โอเคไม่พอ
ตอนนี้เรามาดูแนวเขตกันนะครับ
ถนนยังใจกัน ลูกก็ลูก รถจะลง
อันนี้แนวเขตอ่ะ
เจ้าไม่ถนน
อันนี้ เป็นถนนเนาะ
เจ้าซอย
อ๋อนี่เป็นถนนซอย
ถนน ไปลงไปถึงปุ้นปุ้นก็ซอย
คือแปลงนี้ติดถนนสองด้าน
ใช่สามด้านสามด้านสามด้าน
สามด้านก่อน สามด้าน
เจ้าที่ถนนสามด้าน
อืม วิวจะได้อยู่เนาะ
เออวิวนี่สวย
อืม
เดี๋ยวถ้าเขามาทำก็มาอยู่กันก็
เดี๋ยวไปดู สุดแปลงครับเดินไปเลย
แล้วก็เดินไปสุดแปลงเดี๋ยวเดินปุ้นก็ได้
เดินไปเดินไปอ่ะ
ทางใด
ไปหลุมก็ได้
นี่
มาพอดูแนวหนู
ครับ
โฉนดอ่ะ
โฉนดค่ะ โฉนด
ไฟฟ้าดึงไกลกว่านี่
เนี่ยข้างล่างไง
ประมาณ100 เมตรเนาะ
หนึ่งต้น
ไฟฟ้าดึงมา100 เมตรนะครับ เป็นเนิน2 ไร่เศษนะครับ
ว่าอันจะจวนกันเอาลงอีกอ่ะ
โอ้
หมูซื้อล็อกด้วยกัน
ครับ
ที่อยู่ในสลองไม้เนี่ย ขึ้นไป กิโลติเจ้าเนี่ยถนนนี่มันคดเข้ามาเนาะ
อ๋อ
ถนนในสลองเส้นเนี่ยเนาะ ไทยเนี่ยมันคดเข้ามา
นี่ตึกนะครับนี่เนาะต้นนี้ก็
อ๋อ ปุ้นเจ้า
พุ่นเนาะจอบพุ่นเนาะอ๋อลุมพุ่นเนาะ
ลุ่มปุ้นน่ะเจ้า ลุ่มปุ้นเจ้าอันนี้มันถนนอยู่นี่ แล้วก็ ไร่900,000มันจะเอากัน 950,000มันจะเอากับดอย แล้วที่นามันเอา แล้วเขาก็ต้องเฉลี่ยขาย เอาไปเอามาบ่เข้าใจยังได้บ่ฮู้ ไปโอนกรุงเทพโอนลอยจากกรุงเทพบ่ฮู้บ่เข้าใจ ในการกู้ก็เลยบ่เกิด
ถึงลักไหนก็
แปลงนั้นมันงามขนาด
พุ่นครับพุ่น
อ๋อมัน2 ไร่เนาะ
มันสองไร่กว้าง
2 ไร่ 1 งาน
2 ไร่1 งาน
2 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวา
กว้างเนาะ สองไร่กว้างขนาดนะ
อะไรมันกว้าง
มันต้องเอารถไถอย่างปั๊บดินหน่อยเนาะ
ใช่ต้องเอารถไถมาปรับเพราะว่าเขาปลูกมาพักไงมันเสียหมดอ่ะ ตอนเขาปลูก
เหมือนคลื่นเหมือนอย่างหัวตีดินเนี่ย
ถ่ายแล้วปั๊มปั๊มแล้วก็ปั๊มห้องบนครับ
ใช่ใช่รถไถมาปรับ
ให้น้ำปั๊มแบบที่เนาะ
ใช่ทำให้น้ำมัน
ไม่มันไหลห่วง
ได้ ได้ โหลด
นะฮะอาจารย์
2 ไร่นี่มันกว้าง
นะ
ฮะ
ขึ้นดูนะ
ด้านหลังติดหนึ่งเหรอติดทางสาหน้าก็ด้านหลังอ่ะ
ฮะ อ๋อข้างหลังนี่ติดเจาะค่ะ เนี่ยข้างหลังเจาะเขา
เออผมเป็นคลื่นเนาะน้ำซอกอ่ะนี่
มันเขาปลูกขนาดถึงก้อนนะเนาะ
ดู
แล้วก็เลยมาเป็นนี่จริงๆเขาต้องเอารถไถมาปรับเนาะ
เดี๋ยวหมด
แล้วเขาจะปรับแล้วปลูกขนาดเขาไปเขาปลูกนะ
มันแน่จ้ะ
เจ้า
เนี่ยเนาะ คุณกับคุณเนาะ
เจ้า
อ๋อกว้างได้ฟังว่าฮะ
อ๋อมันหันวิวน้ำด้วย
ฮะ
เห็นวิวน้ำด้วยกันนี่
น้ำ
น้ำด้วยมันน้ำไผ่
น้ำเจาะบาดาลน่ะ
โอ้ยถ้าแปลงบ้านกับเจาะบาดาลไม่ห่างกันนี่
น้ำหลวงน้ำหายจานนะ
เนี่ยโฉนดเนี่ยเจ้า
น้ำส่วนตัวของก็
เนี่ยมีสระน้ำ
สนามของไผ่
สระน้ำนี่มันอยู่ในตีของคุณหมอนะคะ นี่มันเป็นสาธารณะ เนี่ยเสาโฉนด อยู่กัน
นี่ดูบรรยากาศโดยรอบนะ2 ไร่เศษนะ2 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวานะครับไร่ละ 500,000นะครับ อยู่ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับใกล้ๆกับเทศบาลตำบลป่าซางนะครับเป็นเนิน
ยาว
ไกลใช่ไหม
ฮะ
มันยาวขนาดใช่ไหม2 ไร่ 1 งาน
สองไร่สูงใส่เนาะ มันเป็นกลาง
2 ไร่ 1 งานเศษนะครับ
ตามมา
ไร่ละ 500,000นะครับ ห่างไฟฟ้าประมาณ100 กว่าเมตรนะครับแต่น้ำนี่ต้องขุดเจาะบาดาลเองนะครับไม่มีนะฮะเป็นที่ดิน
ในงาน
ที่เขาทำแบ่งขายนะครับ ตางกว้างกี่เมตรนี่
ฮะ
ตางกว้างกี่เมตร
หกกะ
6 เมตรหรือ8 เมตรน่ะตอนแรกเจ้าบอกของเขาทำ8 เมตรนะ
8 เมตรเนาะ
ตีของครูกอยเนี่ยแบ่งทำหมดเลย
ครับ
เขาเอาตีของเขาเลย
แล้วครูก้อยไปไหนมันเดี๋ยวนี้
8 เมตรฮะ
เนี่ยกะ
เจ้านี่แหละ
อ๋ออ๋อนี่ของครูก้อยนี่ครูก้อยอ่ะ อ๋อ
ไม่ได้เอาโฉนดตัวจริงมาว่ะเอามาแล้วเป็นอันอื่นหมดว่ะแต่อันนี้สักคำ
เอามาถ่าย
อืม
อ๋อว่าจะเอาโฉนดตัวจริงมาเป็นประมาณจะ
อันนี้เจ้าของ <laughs> ชื่อครูกอย คุยกับแกโดยตรงแล้วไร่ 500,000 ซื้อมาเมื่อแล้วกะ
เหมือนละกะแต่
โอ้เหมือนละปีนี้
กี่ปีละ โอ้แสดงว่ามีหลายเจ้านะมันนี่แจ็คสันหมดเลยนี่มันดี
อ๋อเขาเป็นล็อกหมดแล้วค่ะ
อืม
เป็นล็อก
ถ้าตางนี่เปิดมาทำกะจะได้เป็นจุดเอียกะ
6 เมตร
อ๋อตั้งมันมีใครมาสร้างบ้านแต่เนาะ
ทาง6 เมตร
6 เมตรเนาะ
ครับ
เขามาสร้างบ้านกันเตือนนะ
อืมมันเป็นเนินเนาะ
ใช่เนินวิวสวย
อืม
ดูดอยหลอกมด
นั่นเหรอ
นะดูแม่จันไปแถวพุ่นนะ
อ๋อนี่หันตัวเมืองเลยเนาะ
ใช่
หันตัวเมืองไม่จันเลยเนี่ย
อันนู้นอะไรอย่างนั้นแดงๆพุ่นน่ะ
นั่นบ้านนั้นนะครับ
ฮะ
จอมสวรรค์ครับ
อ๋อ
บนรีสอร์ทจอมสวรรค์นั่นแดงๆนั่นน่ะ
เป็นเนินนะครับ ทางสาธารณะ6 เมตร
ปลาห้องของโมเหมน้ำกำกัดอะ ปลาห้องนี่มันไม่ปลาเนาะ
เออใช่
ปลาห้องบนห้อง
แล้วก็เอารถไถเนาะปาดเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็ปาดห้องที่ถนนเนี่ยเนาะ
ครับครับ ให้น้ำมันไหลลงบนยามา
เออใช่
ถ้าไปซื้อนี่ก็คือจ้างรถไถปานแถมรถไถปานให้ฟรีเลยนะ ปั๊บตีให้ฟรีอ๋อ
ต้องปาดเพื่อนเรียบร้อย
ครับปั๊บให้เรียบร้อยเนาะ รถไถเริ่มปั๊บเดี๋ยว รถไถมาปั๊บงามกะ ถ้ามีรถไถใหญ่บอกเนอะ
นั่นแหละค่ะเนาะ
รถไถบอกได้นี่นะ
เห็น อ๋อเห็นตัวเมืองเป็นจันเลยเนาะ
ให้ตัวเมืองมาจันเลยเนี่ย
พอตัวเมืองจันฮดแถวที่ไหนเพราะ
เข้ามาก็งามเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นอย่างในรีสอร์ทเขาเนี่ยนะ
ใช่ อันนี้เป็น
บรรยากาศจะดีนี่
เออใช่
ไฟนี่มันได้นี่
เออไฟอยู่นี่อันนั้นเป็น
นี่มันได้เหรอ
อันนั้นไรล้านหกก่อนนะบนพวกล้านสองล้าน
นั่นแหละ
โอ้นี่มาแปลงได้หว่าโบนุ่น
หกนะคนที่ สวยๆอ่ะ
อ๋อครับ
อืม
หน้ากว้างกี่เมตรนี่
แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็นจะทำอินซีอันนี้จะทำรีสอร์ทอ่ะเจ้านี่อยู่ภูเก็ตเนี่ย
ครับ
อันติปุ่นติปลูกสวยๆนั่นก็คนภูเก็ตอ่ะที่ปลู
อ๋อ ภูเก็ตเลยอ๋อ
กแล้วก็ห่มผ้าเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ
โอ้น่าก็เจริญหนึ่งกันนี่ถ้าเขามาอยู่เต็มนี่
เจริญจ้ะเจริญ
อ๋อเจริญเพราะว่า
ฮะ
มันแบบไกลเมืองไง
เจริญเข้ามาไกล
พอออกนี่ไปปุ๊บ
เขา อันนี้หมอบเพื่อนเทศบาลแล้วก็ทางสาธารณะนี่
ไปแม่จันประมาณสองฮะ
หมอบเพื่อนเทศบาลแล้วก็
อ๋อมันเป็นสาธารณะหมดอันนี้เนาะ
อ๋อในสาธารณะเรียบร้อย
คือเทศบาลนั่นเนาะ
ลงในระวางแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ
ดำเนินการเนาะ
ในระหว่างที่
โอ้ดาดถนนดำ
ระวางแล้วเนี่ย
งามเลยนี่
มันจะมอดรถที่เนี่ยเนาะ
อืม
เหมาะ
สร้างบ้านได้ทันที
เหมาะ
วิวเลยนี่
ถ้าเขา แล้วก็กำเดียวจากมาออกนี่
อืม
ออกเส้นขวานี่
ครับ
ไปประมาณ2 กิโลมาแล้ว ตอนนี้มันได้ทำ
สนใจทักมาได้นะครับผม